การกำหนดสมัยประชุมสามัญขององค์การบริหารส่วนตำบลในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก ตรงนี้นะครับในการประชุมสภาอบต.ครั้งแรกกฎหมายกำหนดให้นายอำเภอ กำหนดให้นายอำเภอนะครับจะต้องมีการเรียกประชุมสภาครั้งแรกภายใน15วันนับแต่วันประกาศรับรองผลการเลือกตั้งทีนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีการเลือกประธานสภารองประธานสภาเลขานุการสภาแล้วนะครับสิ่งสำคัญในการประชุมครั้งแรกก็คือการกำหนดสมัยประชุมสภา ซึ่งตาม พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลมาตรา 53 เขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับว่า ในการประชุมสภานะครับ ในปีหนึ่งนะครับในปีหนึ่งเนี่ยกำหนดให้มีสมัยประชุมสามัญ2สมัย หรือหลายสมัยแล้วแต่สภา จะกำหนดแต่ต้องไม่เกิน4สมัย ก็หมายความว่า จะต้องมีอย่างน้อยเนี่ย2สมัยในการประชุมนะครับหรือ2ครั้งในการประชุม2สมัยสมัยละกำหนดไว้สมัยหนึ่งเนี่ยให้มีกำหนดไม่เกิน15วันนะครับ นะอย่างน้อย2สมัยสูงสุดไม่เกิน4สมัย แล้วก็วันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีก็ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้กำหนดนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ที่จะกำหนดสมัยประชุมสามัญของอบต.ในการประชุมสภาอบต.ครั้งแรกนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ก็มี ข้อแนะนำในเรื่องของการกำหนดสมัยประชุมนะครับซึ่ง ในส่วนของการกำหนดสมัยประชุมของ เทศบาลที่ผ่านมานะครับตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดว2112ลงวันที่15พฤษภาคม2568เขาได้แจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกซึ่งก็นำมา เทียบเคียงใช้กับอบต.ได้นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ในเรื่องของการกำหนดสมัยประชุมสภานะครับ ก็คืออบต.กำหนดไว้สูงสุดไม่เกิน4สมัยแต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือว่า หาก สภาอบต.ชุดเดิมเนี่ยนั้นนะครับชุดที่แล้วเนี่ยเขามีการกำหนดสมัยประชุมเอาไว้ ในปี 2569 เป็นสมัยประชุมสามัญและเขาได้มีการประชุมไปแล้ว1ครั้งนะยกตัวอย่างเช่นประชุมไปแล้ว1ครั้งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย สภาอบต.ชุดใหม่ก็จะมีอำนาจในการกำหนดสมัยประชุมอีกไม่เกิน3สมัย นะครับก็คือก็จะเหลือสมัยประชุม สามัญสมัยที่2ถึงสมัยที่4ปีพ.ศ. 2569 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดเพิ่มได้อีกไม่เกิน ตั้งแต่2ถึง4อีกไม่เกิน3สมัย และกำหนดสมัยประชุมสามัญ แรกของปีถัดไปก็คือปี 2570 นะครับเป็นสมัยแรกของปีถัดไป นี่คือในการกำหนดสมัยประชุมก็คือสูงสุดเนี่ยไม่เกิน4สมัยก็จริงแต่เราต้องดูว่า สภาอบต.ชุดเดิมเขากำหนดเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีการประชุมในปีนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือการประชุมสมัยสามัญอีกสูงสุดไม่เกิน3สมัยก็คือสมัยที่2ถึงสมัยที่4และเราก็จะต้องไปกำหนดสมัยประชุมสามัญสมัยแรกของปีถัดไปก็คือปี 2570 เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับ